อาคารศาลจังหวัดชลบุรีหลังเก่า ตั้งอยู่ในตำบลบางปลาสร้อย อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนชั้นเดียว ได้รับอิทธิพลมาจากสถาปัตยกรรมทางฝั่งตะวันตก ซึ่งปัจจุบันนี้อาคารหลังนี้ถูกทิ้งร้างไว้ ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร สภาพภายนอกนี่ดูทรุดโทรม ปูนกระเทาะจนเห็นลายอิฐด้านใน ด้านบนเป็นตาแผ่นดิน เดี๋ยวเราจะขยับเข้าไปดูภายในกัน วันนี้อาคารบริเวณโดยรอบตรงนี้ อาคารโดยรอบตรงนี้ถูกเก็บกวาดพวกสิ่งพวกขยะกองขยะออก อาคารหลังนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตก เพราะฉะนั้นตอนเย็นเนี่ยเจอพระอาทิตย์ส่องจะมีความสวยงามมาก อาคารจะดูเป็นสีเหลืองอร่าม อาคารยังมีความแข็งแรงอยู่ แต่ก็จะมีบางส่วนที่ปูนกระเทาะออกมาน่าเสียดายที่ว่าอาคารนี้ยังไม่ได้รับการปรับปรุง ไม่มีการใช้ประโยชน์อะไรเลยในอาคารนี้ ถ้าช่วงแดดแรงๆนี่อาคารหลังนี้จะสวยมาก จะเป็นสีเหลืองทอง ในตอนกลางวันหากใครจะมาชมอาคารหลังนี้นี่ก็จะติด รถ ที่มาจอด เป็นรถของคนทำงาน เป็นรถของผู้ปกครองนักเรียนอะไรพวกนี้เขาก็จะมาจอดกันค่อนข้างจะ หนาแน่น เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาถ่ายอาคารหลังนี้ ต้องมาเป็นวันศุกร์เย็น หรือเสาร์อาทิตย์ ก็ได้จะได้ บรรยากาศมุมโล่งๆแบบนี้ วันนี้ก็ขอลาท่านไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ